สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำแม่มอนเด้อจ้า มื้อนี้อาหาร อีสานอาหารลาวลาวพี่น้อง
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้ม แล้วก็ป่นจิโลใส่แมงดาเด้อพี่น้อง แม่มอนมกหอมหัวแดง มกกระเทียม แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ หอมป้อม แล้วก็หอมเปรย์ตำนวลใส่กันมักพริกป่นพี่น้อง นวลใส่กันแซ่บเป็นนัวใส่จักหน่อย แซ่บอันนี้ก็แจ่วปลาแดกลักๆของแม่มอนเด้อนี่ อาหารลาวๆกินน้ำไม้ต้ม กินลวกผักต้องมีแจ่วปลาแดกเนาะหรือแจ่วกะปิก็ได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ปิ้งเอ็นงัว มาแซ่บๆมากันจ้านี่ไข่แม่มอนบิกินไปแล้ว มามากินข้าวนำกัน <laughs> หมดทุกคู่ทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ กินอาหารลาวๆอีสานบ้านเฮาเด้อ มา แซ่บนำกัน ใครจะมาลองซีมือแม่หมอนมาเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับแบบแม่หมอนเห็ดของกินแซ่บบ่อร่อยบ่ มาลองเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับสัวเฮ็ดให้กิน มามามานี่แซ่บที่สุดนี่ ป่นจิโลใส่แมงดานี่แซ่บ อืม อืมสุดยอด มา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  กินไข่ก็มีวิตามิน กินผักก็มีวิตามิน <laughs> เนาะ แจ่วปลาแดกถึงมันสิเค็มมันก็แซ่บ จ้ำทุกมื้อก็แซ่บปลาแดกแซ่บก็แซ่บเลยปลาแดกบ่แซ่บก็บ่แซ่บเลยมันก็มีปลาแดกบ่แซ่บปลาแดกแซ่บ เนาะพี่น้อง คันว่าอาหารน่ะถ้าเฮ็ดเค็มน่ะมันบ่แซ่บ มันกินกับบ่คักคันเป็นอาหารถ้าเฮ็ดเค็มน่ะนะ แจ่วปลาแดกนี่บ่หมายถึงว่าเค็ม มันสิพอดีพี่น้องเอาตำหอมตำหยังใส่ตักปลาแดกตอนใหญ่ตำนวลใส่กัน ตำ แซ่บตัว จีกตอนปลาแดกอีกแห้งคักเนาะพี่น้อง มกใส่น้ำ มีตัวใหญ่ เอามาปิ้งแล้วก็ เอาใส่น้ำกับมะเขือข้างหนึ่งตอนปลาแดกข้างหนึ่งมะเขือจำ แต่พอแต่แม่เขาพากินเนาะ แบบนั้นแหละ มันแซ่บ อย่าว่าว่าปลาแดกจำปลาแดกทั้งมือทั้งมือบ่เค็มบ่ไปกินข้าวผัดเค็มบ่ซั่น <laughs> อันนั้นมันเป็นข้าวผัดเนาะมันเค็มข้าวผัดมันบ่แซ่บแต่ มันบ่คือเค็มปลาแดกได้ <laughs> เค็มปลาแดกแซ่บแจ่วปลาแดกมันแซ่บไปคนละแบบ อย่ามโนนะคะ บ่เสือมาจำเบิ่งแจ่วปลาแดกแม่หมอนบ่ได้เค็มเด้อจะว่าแจ่วปลาแดกแม่หมอนเค็มน่ะ บ่ได้เค็มได้ มากินเบิ่งเด้อ แม่หมอนจำปลาแดกคือมือบ่เค็มบ่บ่บ่ได้เค็มมาชิมเบิ่งโลดแซ่บ ลวกผักนำ ต้มหน่อไม้ มามากินนำกัน <laughs> บ่ลองบ่ฮู้ ปลาแดกแม่หมอนซื้อนี่ ปลาแดกนัวปลาแดกแซ่บปลาแดกที่หนึ่งเลยเด้อ เคยซื้อเจ้าใดเอาแต่เจ้านั้นบ่เปลี่ยนเจ้า เออเจ้านี่เป็นรสชาติแนวนี้เนาะเท่าใด เจ้านี่รสชาติแนวนี้เนาะ มันบ่คือกันเด้แต่ละเจ้าปลาแดกนะพี่น้อง เจ้าที่มันแซ่บแล้วคนสิเวียนคิวกันซื้อเลย แพงเลยปลาแดกละโลนึงสามพันแล้วเดี๋ยวนี้ สามพันกับสี่สิบบาทแล้ว จ่ายเงินง่ายๆอะไรเงินขึ้นกับบ่ฮอด ฮอดสี่สิบ เก้ากว่าบาท มันบ่สามสิบกว่าบาท
แซ่บบ่แม่
แซ่บนั่นหมายเบิ่งด้วยโทรศัพท์ข่อยมันโทรศัพท์แม่หมอนจักเป็นหยังเมื่อกี้นี่ถ่ายไปได้พี่น้องถ่ายไปแล้วมันเด้งออกถ่ายได้สามนาทีเด้งออก
ของแซ่บอีสาน เออ เอา วันนี้ปกติแล้วครับได้ห้านาทีแล้ว
นี่มาถ่ายใหม่อีก
เออ <laughs> อยู่ใส่ตัวนี้แม่กินจนอิ่ม
แม่หมอนก็ได้มากินอีกพี่น้องได้อิ่มได้กินอีกโอ
เออ แม่น้
ยกินข้าวอิ่มแล้วเมื่อกี้นี่มากินอีก
อันนี้รอบสองเราได้ตั้งใจเฮ็ดแล้วเนาะแม่เนาะเราก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้ว
รอบสองแล้วบัดนี้
เออ
กินข้าวรอบสองแล้วเนี่ย
อันมันมันเด้งออกมันเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
มันเด้งออกโทรศัพท์แม่หมอนเด้งออกเมื่อกี้
เออ แม่เอาน้ำยัง เอานี่
อืม
มา กินตังมาคุยกับพี่น้องเนาะคลิปนี้วันนี้จนคิดกิมมิลีนั่นอิ่มไปแล้ว
อืม คลิปกินอันนี้อิ่มไปแล้วอันนี้คลิปกินลมพี่ลมน้องไปเด้อพี่น้องเด้อ
เออ แม่ร่วมพี่ร่วมน้องคุยกัน
คุยกันเนาะ
เออเอาปกติแล้ววันนี้
เพราะว่าคลิปนั้นบ่เห็นน่ะเด้มันลบ
เออ เฮ้ยผมกับน้องมนต์ก็เป็นดูเทียเลย
มันดีทุกเจ้าเคยเป็นบ่
เฮ้ยกินอิ่มแล้ววันนี้เฮ็ดจังไดก็เขาก็เฮ็ดคลิปมาแล้วก็ต้องเฮ็ดอีกวันนี้
อันนี้มันบ่เคยเป็นจักเทื่อนะแต่เก่าน่ะยังมาเป็นมื้อนี้นะ
นั่นบ่ อืม
ตายหมดสามนาทีพี่น้อง จนจบ แม่มอนคิดว่าป้าได้สิบกว่านาทีได้ล่าก่อนนะว่ะพอล่าคลิปไปเบิ่งโทรศัพท์มืดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยอย่าคือว่าได้บ่ยายบอลเอ้ยว่ะ แต่อยากหัวเผ็ดไปอยู่กับลูก
กินข้าวสองรอบอยู่แม่
อืมกินข้าวซองแล้ว เป็ดไปอยู่กับมาหน้ามีผู้เบิ่งกล้องให้ นางมนก็ไปหาเห็ดแต่เช้าพวกกับน้องเพิ่นก็นั่งอ้น ได้อยากหัว ยังก็มีผิดมีพลาดคือว่าพี่น้องเอ้ย สัตว์ขี้ตีนยังหูพลาดนักปราชญ์ก็หูความผิดเนาะ มันไม่ถึงที่แน่นอน ผิดพลาดเบิดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างการเงินการงาน งานบัญชีบัญชีอะ ผิดพลาดเบิดเลย ทุกอย่าง แต่ผิดพลาดเขาก็มานับหนึ่งไหมเนาะ เริ่มต้นใหม่ก็ปรับปรุงใหม่เลย แต่สิ่งนี้มันผิดแล้วเนาะทำไปนี่เจ้านาก็จะบ่อยผิดบ่ให้พลาดเนาะ ต้องพยายาม มีสติมีสติมีสติ คือนี่นั่นเนาะพี่น้อง แซ่บแซ่บปนจิรอแมงดาแม่มอน ปนจิรอใส่แมงดาแซ่บพี่น้อง แม่มอนไปหาเห็ดหมู่บ้านน่ะบ่มี ในตลาดไปใช่ไหม ไปได้ไข่เห็ดละโงกนะ เขาผมบอกขายซะดำ กองเช้าพันสามสิบพันผมบ่มีจ้ะ กองหาสิบพันกองละร้อย แม่มอนเลยบ่ซื้อ เอาพอจะกินซ้ำ แต่เขากินมาใส่ปนแมงดาซื่อๆนะคือปนจังสี่เลยเนี่ยจังสี่กินซ้ำนี่นะเขาพอจะเก็บกินหลาย หลายแบบ มันบ่แซ่บเห็ดของกินเห็ดหลายมันบ่แซ่บ เห็ดน้อยเห็ดพอดีจู้จี้พอดีเฮากินเลย จ้ำ แซ่บ แดกซะเถอะ ให้ป้าพอขาแห้ง ป้าเขาแมวขาไปกินตัวหนึ่งเลย ไวๆ ตากยังเงียนก็บ่ยัง เอา ตอม แมงวันมันก็หูจักแล้วไม่อยากตอมนะ มันฉลาดว่าแหละสัตว์ <laughs> ว่าสิ่งกันมันก็บ่อยากตายเนาะพี่น้อง <laughs> เอาเจียกระดาษมันเต็ดติดมันมันก็บ่อยากจับได้
โอ้แต่ว่าอันนี้ของแม่ติดบ่ดีบัดของนางมนต์น่ะที่ เอฟ ซี มันฝากมาให้น่ะ มันมีกลิ่นดึงดูดมันเลยแม่เต็มหมดทุกแผ่นเลย
ว่า
เออเดี๋ยว
อ๋อพอเอามาให้หน่อยเนาะ
เออเดี๋ยวรุ่นเดียวเขามาขามไม่นำ อันนี้มันแสดงว่ามันบ่มีกลิ่นดึงดูดมัน
อืมมันไม่กินอาหารดึงดูดบ่
เนี่ยอันนั้นมันจะมีกลิ่นของเก่าเขาเลย
โอ้
เออมันเต็มตลอดเลยแผ่นมันจะเป็นแผ่นสีเขียวดอกอันนั้นน่ะ
อืมเขาลืมบอกว่าเอามาให้เด้อลืมสั่งซะ
เออแม่น ก็บ่คิดพ้อ
บ้าง
ถ้าแม่นแม่ได้ตัวนั้นมานี่
มัน
นางมนต์มันจะเอาว่าง
มันไม่จับได้บางทีมันตอมาหาอยู่พี่แล้วมันไม่จับฮะ
เออเอา เอาว่างไว้อ้อมๆนี่ครับ
อืม
เอากินข้าวสบายเลย
อืม มันฉลาดคือหยัง แมงวัน
อืม
ไม่ได้ต้มให้เจ้าเด้อ ปลาไว้หมดมือยังบ่เต็มแผ่น
เอา ครับ แม่ยิ้มมายังบัดนี้
เอาว่าเรื่องอิ่มมันก็อิ่มอยู่หั่นแหละ
<laughs> เอาพี่น้องบัดนี้คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะโอ้ยกินสองรอบ
สองเถื่อกินเนาะพี่น้องบ่อิ่มเป็นจังไดความตายบ่ท้องใส่ใส่
เออ เออฝาก ฝากเป็นกำลังใจให้แม่เด้อคลิปนี้ทุ่มเทขนาด <laughs> โอเคครับ
ตุ้มเท่ขนาดผมเอาบายพี่น้อง